ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมนาย Shorty Bluejova กับเกม RO Mobile ครั้งนะฮะก็นี่เป็นตอนที่ 12 แล้วครับผมนี่ภูมิใจนำเหนอเลยอาโคน้อยสายดูดของผมดูดตลอดชีวิตนะฮะก็ได้เวลาเปลี่ยนอาชีพเรียบร้อยแล้วนะครับส่วน Hunter ทำไว้แล้วนะครับใน EP ที่ 7 Wizard ใน EP ที่ 10 นะครับและนี่ก็คือ Priest นะฮะเป็นตัวที่ 3 นะครับสายดูดครับผมดู status ดูอะไรกันก่อนนะฮะ อ้าวกดผิด ดู status กันก่อนนะครับ ผมอัพมาสายอะไรดีล่ะสายมั่ว <laughs> สายมั่ว นะครับผมจริงๆผมจะเล่นสายนี้INT 99 VIT 52 DEX 79แต่กำลังชั่งใจอยู่นะว่าจะเล่นสายไหนดีเพราะผมไม่รู้ว่าจำเป็นต้องลง DEX เยอะอะไรขนาดนั้นหรือเปล่าเพื่อที่จะไล่ไวๆอะไรอย่างเงี้ย คือผมเล่นสาย sup ไงไม่ได้เล่นสายแมกนัสเพราะนั้นใครที่เล่นสายแมกนัสเนี่ยแบบล่างก็จะดูโอเคกว่าใช่ไหม ส่วนสายบู๊เนี่ยครับทางเลือกเดียวของท่านนะฮะ Strength AGI ครับผมอาจจะลงรักด้วยกดกอลงกอเลียอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะฮะ อ่ะก็ยังเอาเป็นว่ายังไม่รู้อะว่าจะเล่น2อันนี้อันไหนผมก็เลยอัพแนวสมดุลมา VIT กับ DEX มาก็ไล่ๆกันแล้วก็ INT นำมาเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ส่วน skill skill นะฮะ skill ก็ heal AB 10นะครับแล้วก็ ผมอัพไอ Holy Light ขั้น5นะจริงๆอยากจะอัพ10เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้สู้เองเลยก็เลยลองไปอัพไคลี่ดูปรากฏว่ามันไม่ยอมใช้ตอน bot นะครับแล้วก็ค่อนข้าง ใช้คำว่าค่อนข้างลำบากนะต้องคอยกดตลอดให้กับสายแทง นะครับก็เลยคิดว่าเอ้ยไคลี่นี่ไม่น่าอัพก็ได้มั้งอะไรเงี้ยนะครับส่วนลูวอชกับ นิวมาผมก็อัพไปอย่างนั้นแหละผมจะลองใช้ดูเท่านั้นเองนะฮะเดี๋ยวลองใช้นิวมาดูดิ เนี่ยนิวมานะครับเห็นไหมเงียบ การระยะการโจมตีระยะไกลนะครับก็รู้สึกจะกันประมาณ ไม่เหมือนในแล็กจริงนะไม่เหมือนในแล็ก นะฮะ ก็จะกันประมาณเอาจะกดผิดอีกแล้ว กันประมาณเนี่ย10 ครั้งเหรอใช่เหรอ8 ครั้งอ่ะประมาณนี้นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันฮะอ่านไม่ออก <laughs> อ่านไม่ออกก็ ส่วนเรื่องของการแปล skill เนี่ยผมมีเว็บเป็น Facebook เขาแปลให้อยู่แล้วนะฮะแปลชื่อท่านะแต่ว่าบางอาชีพยังไม่มีแปลรายละเอียดนะครับ ก็ผมก็อัพประมาณนี้โอเคไปลุยนะฮะ ก็คุยกับ Priest เลยนะครับกลับมาที่พอนเทล่านะครับที่เปลี่ยนอาชีพอโคนั่นแหละ แล้วก็มาเปลี่ยน Priest นะครับเราไปดูกันต่อเลยว่ามันให้ทำอะไรครับเพิ่งเปลี่ยนนะฮะไม่มีความรู้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไปลุยกันเลยก็แล้วกันว่าให้ไปที่ไหน เอาล่ะเดินออกมาตรงนี้เองครับใกล้ๆครับผมบาทหลวงนะฮะโผล่มาจากไหนไม่รู้เหมือนไม่เคยเห็นเลยนะฮะยังไงต่อพี่ ให้รูปหัวครับแล้วก็ไปกิฟเฟนนะฮะแม่ซื้อบริการ warp กันเลยก็แล้วกันนะครับ ผมจำได้ไง <laughs> ตัวอักษร2อันอย่างนี้นะฮะกิฟเฟนนะฮะอ่ะไปแล้วเราต้องไปทำอะไรที่กิฟเฟนไม่เข้าใจ เดี๋ยวซื้อ warp ไปเลยก็แล้วกันแต่จริงเดินเอาแหลกจริงๆเดินเอาก็ได้นะแค่2 warp เองกิฟเฟนติดกัน นะครับ warp เดี๋ยวค่อยส่ง quest ทีหลัง warp ครับผม warp ไปกิฟเฟนที่เมืองเนาะโอเค เฟียว มีคนถามเยอะมากเลยเรื่องของการ re skill <laughs> ก็เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกครั้งก็แล้วกันนะฮะเคยพูดไว้ในคลิปไหนก็ไม่รู้นะครับเนี่ยในกระเป๋าเนี่ยอันเนี้ยได้ตอน เลเวล40นะครับคือกระเป๋าเนี้ยเราได้มาตั้งแต่แรกๆแล้วเปิดได้ทุก10เวลครับ10 20 30 40ที่40อาจจะได้ re skill มาด้วย double click ใช้ได้เลยนะครับ เอาล่ะโอเคกลับไปคุยกับตัวบนปะตัวนี้คนที่เราเคยรับ quest ด้วยนี่นา เอาล่ะอ่ะพีทหัวม่วงนะฮะคนละคนกันนี่หว่านะครับเอาล่ะให้กลับไปไหนต่อเนี่ย ไม่คุ้นเลยฮะพายอนเหรอ ไม่รู้ละไปกันลองเดินดูครับ คราวนี้เดินมาไกลครับผมมอร็อกครับนะมอร็อกนะครับเผื่อใครไม่เคยเล่นแล็กนะฮะอยู่ที่นี่ครับผม นี่นะครับก็เดินจากพอลงมาชึบชึบชึบนะฮะเมื่อกี้เรามาจากกิฟใช่ไหมนั่นแหละก็ซื้อว้ามาก็ได้ครับจำตัวอักษร3ตัวนี้ไว้นะครับ นั่นแหละ โอเคแล้วก็มาคุยกับพีทคนนี้เหมือนเรามาเดินธุดงค์เลยนะ อ่ะกลับไปที่พรแล้วครับ คือเราเหมือนเดินธุดงค์ในแล็กอ่ะในแล็กก็มีการเดิน ธุดงค์หาเหล่านักบวชทั้ง3ใช่ไหมครับก็จะมีที่ ใกล้ๆกิฟเฟนนะครับจริงๆมันก็ไม่ใกล้หรอกมันใกล้พรกับกิฟเฟนอยู่กลางๆอะไรอย่างนั้นนะครับแล้วก็มีที่มอร็อกแล้วก็มีที่เปลี่ยนมอง นั่นแหละ3ที่อันนี้ก็น่าจะคล้ายกันก็คือไปธุดงค์นะฮะหา NPC นักบวชตามสถานที่ต่างๆแล้วคราวนี้เราก็จะ warp กันต่อ แล้วคาฟ้าอยู่ไหนวะ <laughs> ผมมีปัญหาเอาอันนี้เจอแล้วมีปัญหากับที่มอร็อกมากครับเพราะว่าตัวใหญ่คาฟ้ามันอยู่ใกล้ป้ายไงไอ้นี่มันห่างมาหน่อยนึง อ่ะ warp ครับผมพอนเทล่าครับอันแรกเลยชิง400ครับผม อ่ะ อย่าบอกนะว่าไปคุยแล้วเปลี่ยนอาชีพเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่เราเดินธุดงค์ครบยัง ก็ยังน่าจะครบไม่ครบเดี๋ยว2คนเองเนาะ แต่ว่าจะมีเรื่องของการ ต่อสู้ด้วยนะครับ ในแล็กนะแต่ในนี้ไม่รู้ <laughs> ในนี้ไม่รู้เรามาเล่นสดๆพร้อมกันนะ เอาละ อยู่ไหนอยู่ไหนนักบวชจ๋า อ่ะให้คุยอีกครับได้ครับมีบททดสอบอะไรบางอย่างครับ พาเราว้าไปไหนก็ไม่รู้เฮ้ยยังไม่เห็นมีตอบคำถามเลยแฮะไม่เป็นไรครับเป็นการต่อสู้นะฮะจริงด้วยครับก็น่าจะเป็นเหล่าพูดผีนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน skill นะฮะบอทเป็นใช้ Holy Light แล้วกันขั้น 5 นะครับ แทนการโจมตีปกติ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะกดบูด้วยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนคาถานิดนึง เพราะว่าต้องเป็นคาถาที่มันเป็นเวท ผมมีอยู่เลดเรามีตั้งหลายอัน อันไหนแรงกว่าเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ อันนี้ 40 magic บวก 54 นะครับ และอันนี้ล่ะ อันนี้ 43 นะครับ แต่บวก 2 ก็สู้ไม่ได้อยู่ดี นะบวก magic เข้ามาแค่6ก็สู้ไม่ได้อยู่ดี เพราะนั้นสื่อคาถาขั้นสูงนะครับ เดี๋ยวเสืออันนี้แหละ ได้แบบตัวอะไรไม่รู้นะลืม โอเคนะฮะ แล้วก็อัปเกรดไปด้วยแล้วกันนะครับ อัปเกรดด้วย เอาให้ตัน 40 แล้วก็เครื่องป้องกันจัดมา 30 เลย โอ้โห กดรัวไปหน่อยครับ ไม่เป็นไร 35 ไปก็แล้วกัน เอาละอ่ะ มันไม่ตีก่อนด้วย บอทแล้วครับผมไป Holy Light ปาบ เป็นพันครับผม Blessing ด้วย 1,400เพิ่งรู้ว่าแรงขนาดนี้ คือผมเอาอาโคไปทุบอยู่นาน ไปทุบก็คือ ถือกระบองไง เวลา archer ยิงปุ๊บอาโคเราก็จะเดินตามไปเคาะใช่ไหมครับ เพราะว่าผมจะเก็บ SP ไว้ไง ไว้ heal เห็นไหม ไม่ต้องไคลี่เลยนะครับ โอ้โห มัมมี่อ่อนดอยมากอะ เจอผม นี่แค่ขั้น 5 นะ ขั้น 10 จะขนาดไหนวะเนี่ย ผมเข้าใจละทำไมเขาเอาขั้น 10 กันไม่เอาไคลี่นะครับ ไม่เป็นไรเพราะผมมี re skill นะฮะ เดี๋ยวก็เล่นไปสักพักนะครับ ค่อนข้างง่ายเลยเนี่ย แต่ใครเล่นสายต่อสู้มาก็ง่ายง่าย คือยังไงก็ง่ายว่างั้นเถอะ เปลี่ยนอาโคนะฮะ เพราะว่า Holy Light ก็ค่อนข้างแรง นี่ขนาดขั้น 5 นะ ขั้น 10 จะขนาดไหนวะเนี่ย ศัตรูเหลือ 2 ตัวนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะลากมันไปมุมๆหน่อยแล้วกัน กลัวมันมี wave ที่ 2 มา กลัวมี wave ที่ 2 ครับ ลากมันก่อน ปาบ ปาบ เดินเร็วๆหน่อยดิ โห มัมมี่เดินโคตรช้าเลย เอาช่างมาแล้วกันลุยเลย มี wave 2ไหม นิ่งครับผม นี่ อ๋อ ไม่มี <laughs> เข้าวาร์ป เข้าวาร์ป เฮ้ย wave 2แน่เลย นั่นไง ตัวอะไรอะ เดรกครับผม คุยกับเดรกอ่ะชิบหายแล้ว ผมจำได้ว่ามันจะมีบอสมาคอยมอบของให้ ต้องตอบให้ถูก แหม ตอบ cancel ไปครับผม ผมตอบข้อ2บอสเอ็ดการ์ครับภาคนี้ตัวใหญ่จังเลย ผมตอบข้อ2หมดนะครับ เพราะว่า ในแล็กเนี่ยจะมีพวกเหล่าบอสเนี่ยมาคอยถามคำถามเพื่อเอารางวัลมาล่อเราด้วยนะครับ ตอบข้อ2ให้หมด นะฮะ เนี่ยบาโฟครับเป็นคนสุดท้าย โอเคผ่านครับผมนี่เป็นไง ใช้ประสบการณ์จาก Ragnarok 1มาเลยนะครับ โอเคครับออกมาเรียบร้อยครับโอ้ตอนนี้บรรยากาศฝนตกด้วย กดผิดกดข้อ1นะฮะตอบคำถามครับผมอ่ะมาลองดูเลยก็ตอบอะไรกันบ้างนะฮะ อ้าวซะงั้นนะครับผมตอบคำถามมั่วๆครั้งแรกถูกเลยไม่ได้อ่านคลิปไว้คือตอบผิดถูกถูกนะครับมีแค่3คำถาม ของ Priest มี3คำถามนะฮะของอาชีพอื่นจะมี5คำถามเนาะ ดีเหมือนกันตอบผิดถูกถูกนะครับในขั้นตอนนี้นะฮะก็ลืมอัดคลิปทิ้งไว้อย่างนั้นนะฮะโอเคเปลี่ยน Priest เรียบร้อยแล้วครับถือว่าค่อนข้างง่ายง่ายมาก แล้วเรามี skill ได้ไง Holy Light นะครับอย่างรุนแรง โอเคไป มาแล้วจ้า ตาม job level up กลายเป็น Priest นะครับสายบูเอาไม่ใช่สาย support ครับผมอ๋อน่ารักเลยถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกเหมือนเดิมครับผม มา ถ่ายรูปกันหน่อยอ๋อ โอเคอ่ะแล้วก็ไหนดู skill ซิ โอ้โห ถ้าผมไม่เปิดเว็บดูไม่รู้เลยนะเนี่ย เอาล่ะมานะครับผมเปิดควบคู่กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ skill ที่ มีนะครับเรียงเลยกันบนลงล่างซ้ายไปขวานะครับอันนี้ชุบชีวิตครับผม Resurrection นะฮะชุบชีวิตนะครับอันนี้ Adpersio Adpersio คือ เสกอาวุธให้กลายเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะครับ อันนี้มีผล40วินาทีเนี่ย นี่ Adpersio นะฮะอันนี้ก็เป็น SP Recovery นั่นแหละครับและอันนี้เป็น Sanctuary ครับผมก็คือ เป็นวางเวทฮิวไว้ใต้พื้นนะครับพวกผีดิบโดนเนี่ยก็จะเสียเลือดด้วยเพราะฉะนั้นสาย sup ที่ไม่กล้าเล่นแมกนัสเนี่ยใช้ท่านี้ก็สร้างความเสียหายได้นะครับ นี่คือสาย sup เลยนะครับ Sanctuary ไว้ อันนี้เป็นท่าใหม่ครับ คือ Disperse นะครับเป็นท่าใหม่ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าไว้ทำอะไรนะครับไว้ทำอะไรแต่เท่าที่ผมดูอ่านคันจงคันจิเนี่ย มีเกี่ยวกับการ สถานะผิดปกติด้วยไม่เดากันแล้วกันนะฮะไม่เดาแล้วกันไม่รู้ว่าใช่ status recovery หรือเปล่านะฮะไม่รู้เหมือนกันนะครับก็เว้นไว้ก่อนนะครับอันนี้ Magnificat ครับก็คือเร่งอัตราการฟื้น HP กับ MP นั่นเองนะครับ อ๋อแต่เกมนี้เร่งแค่ SP ครับผมเร่ง 40% นะฮะ40 วิ นะครับเดี๋ยวเราดูขั้น2สิขั้น2เท่าไหร่ขั้น2 80% เดี๋ยวดิ อย่างนี้ skill กันรัวเลยถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับเนี่ย เร่งเร็วขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยงั้นก็ up เลยแล้วกันนะครับ <laughs> ไม่รีรอครับผมนะอันนี้ก็คือ Magnificat นะครับเพิ่มอัตราการเร่ง HP และ SP นะฮะแต่ในเกมนี้แค่เฉพาะ SP นะครับอันนี้กอเรียถูกต้องนะครับก็คือเพิ่ม luck นั่นเองนะฮะเพิ่ม luck นั่นเองก็เดี๋ยว ผมเล่นคู่กับ Hunter สายนกใช่ไหมก็ผมต้องอัพอันนี้ด้วยนะครับ ต่อมา skill Turn Undead ครับผมก็เป็น skill ที่โจมตีพวกได้เฉพาะพวกผีดิบเท่านั้นนะฮะและสามารถที่จะมีโอกาสทีเดียวติดแล้วตายเลย ไม่รู้ว่าภาคนี้มีอนูบิสหรือยังถ้ามีนะคนอัพ turn กันเละเทะเลยนะครับ <laughs> นั่นแหละ Turn Undead นะฮะก็ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะมีคนเล่นหรือเปล่านะครับแต่แมกนัสมีแน่นอนครับแมกนัส X X All Christmas นะครับอ่านผิดขออภัยนะฮะอันนี้ก็คือเป็นการวางเวทธาตุศักดิ์สิทธิ์ไว้กับพื้นนะครับซึ่งสร้าง damage รุนแรงมากนะรุนแรงมากของ Priest นะครับซึ่ง ในภาคนี้เราจะเห็น Priest ไปแมกนัสกันที่เรือล่มใช่ไหม นั่นแหละเอาคนไปแมกนัสกันเต็มเลยนะครับชุดเดียวตายชุดเดียวตายชุดเดียวตายเลยนะฮะนั่นแหละนะครับส่วนอันนี้ Imposio Magnus นะครับก็คือเพิ่ม Attack นั่นเองนะครับเพิ่มAttack อ่ะพลังโจมตีอ่ะนั่นแหละนะครับซึ่งภาคนี้ Aspersio ไม่ต้องอัพ Imposio Magnus ก่อนไปท่านี้ นะฮะเพราะฉะนั้นผมจะอัพอะไรดีล่ะ40 skill เนี่ยละไป10แล้วผมอัพ Mag 5นะครับกอเรียอาจจะ3เดี๋ยวดูก่อนอาจจะ5อะไรอย่างนี้นะครับจะว่าไปแต้มเหลือเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อาจจะไปเอา Sanctuary 10 ชุบ 1 อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ SP Recovery เดี๋ยวต้องดูก่อนว่า SP เราเด้งไวหรือเปล่านะถ้าเด้งไวเนี่ยก็จะไม่อัพถ้าเด้งไม่ไวก็จะอัพ นะครับอะไรอย่างงี้เป็นต้นโอเคอ่ะก็เดี๋ยวขอไปเก็บ job อีกสักนิดแล้วก็ดูบรรยากาศการเล่น Priest ด้วยเลยกันละกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบการต่อสู้ของ Priest ฝึกหัดกันนะ skill ที่ผมอัพไปแล้วก็เนี่ยครับกอเลียเนาะอย่างที่บอกเนาะว่าผมต้องอัพกอเลียให้ฮันสายนกด้วยนะฮะก็Magnificat เนี่ยบอทไม่ได้นะครับเมื่อกี้ผมลองแล้วมันไม่ยอมใช้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยช่องที่4เนี่ยเราก็ต้องไปเรียนเสริมมาถึงจะบอทช่องที่4ได้นะครับซึ่งผมไปลองมาไปดูที่ NPC มาแล้วมันยังไม่ปลดเพราะฉะนั้นผมจะต้องทำ quest ของหนังสือเนี่ยเยอะๆต้องล่า quest หนังสือให้เลเวลเยอะจะได้ไปเรียน skill บอทช่องที่5ได้อะไรอย่างนี้ นะครับนั่นแหละอ่ะเดี๋ยวเราลองดูบรรยากาศนะฮะกอเลียก่อน เอาไม่ให้กอเลีย Magnificat นะครับ1ทีครับผมที่เหลือเดี๋ยวผมกลับไปเล่น Hunter ก่อนนะฮะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับ ว่า Priest ของเราจะเป็นยังไงบ้างนะฮะเฮ้ยพีโอนี่ บวกเลยวะล่ะ <laughs> เฮ้ยตกใจ เกมนี้บอส MVP จะไม่วิ่งใส่คนนะฮะโอเคอ่ะเดี๋ยวผมบอทผมหาของ ดูนกครับผม เป็นไง นกออกถี่มากเลยนะดูดิอ๋อไม่ใช่ใช้ skill โหผมก็ตกใจนะ <laughs> ว่านกออกเร็วขนาดนี้เป็น skill skill ของ Hunter ที่ผมอัพก็คล้ายเดิม นะอัพนกนะครับเดี๋ยวจะอัพขั้น5นะแล้วก็อันนี้10นะครับ skill ของ Hunter ก็ดูที่คลิป ของ Hunter นะบอกไปหมดแล้วนะสายนกสำคัญ2อันนี้นะครับ สำคัญ2อันนี้ นะครับแล้วอันนี้ต้องอัพไว้5เพราะว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น sniper แล้วมันเป็นทางผ่านอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ที่เหลืออัพนี่ก็ได้ครับขั้น10นะฮะ แล้วดู SP หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่า นกมันออกถี่ขนาดไหนนะครับ ดู stat หน่อยดู stat หน่อย stat archer ตอนนี้ luck แค่10 16เองนะฮะ16เองนะครับก็ AGI ผมจะอัพ AGI กับ luck ขึ้นไปนะเดี๋ยว INT จะตามมาทีหลังนกจะได้แรงนะครับ นกก็ไม่ค่อยออกเห็นไหม พีทไม่ค่อยกอเลียเลยเว้ยแต่เกมนี้กอเลียผลนานเหมือนกันนะ เนี่ยผลนานเหมือนกันนะครับก็ตามที่เห็น SP ก็ไม่ได้เด้งขึ้นไวอะไรขนาดนั้นก็ยังถือว่ายังช้าอยู่นะ นะไม่รู้ว่าเล่นผิดป่ะเนี่ย นะ กลับมาดีพีทก่อน Magnificat หน่อย หมดแล้วเนี่ย ต้องคอย max นะครับเพราะว่า bot มันไม่ max เองนะครับแล้วดู SP ครับว่าเด้งขึ้นไวกว่าเดิมไหม ไวกว่าเดิมนิดนึงอ่ะใช้คำว่านิดนึง นะอาจจะต้องขั้น5ก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถึงจะขึ้นเยอะนะครับสรุปเลยก็คือตอนนี้ยังฟันธงไม่ได้ว่าดีไม่ดีต้องเลเวลสูงกว่านี้มี skill ให้มันครบๆก่อนอะไรแบบนั้นนะฮะก็เดี๋ยวติดตาม EP ต่อไปก็น่าจะต้องรอเลเวล50นะครับ ก็ตอนนี้ผมเพิ่งเลเวล41เอง quest ผมหมดแล้วนะฮะก็ตอนนี้ได้แต่ทำ quest ประจำวันไปนะครับก็อีกนานบอกเลยน่าจะ 4-5 วันนะกว่าจะ50นะครับก็อันนี้ก็บอกเลยแล้วกันว่าถ้าเกิดอยากจะให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมก็บอกนะครับแต่ตอนนี้ถ้าจะให้ทำคลิป ต่อจากเดิมคือหลังเลเวล50เนี่ยรอกันหน่อยนะครับเอาล่ะก็สำหรับคลิปนี้ผมนาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนกับเกม Ragnarok Mobile นะฮะก็ตอนนี้ขอ หาของ quest กันนิดนึงครับเนี่ยมีหาแร่ไปส่งกับ NPC เจ้าเมืองนะฮะโอเคก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ